หวัดดีจ้าพี่น้อง เข้าป่าอีกแล้ว ยายพามาเก็บเห็ดจ้า ไปไปพี่น้อง หวัดดีสุผู้สุคนเด้อจ้า หวัดดีจ้า มามามาเบิ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่อีก โอ้ย เบิ่ง เอา ลูกอ่อนเพิ่นมานำ นี่ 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 มานี่อีก ใส่ล่ะ เห็นอยู่แวบแวบแวมแวม นี่ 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 สีคือใบตอง อ๋อ นี่ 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 สามดอก โอ้ย สามดอกแล้ว โอ้ย ดอกหนึ่งอยู่ข้างๆ กัน ยายก็บ่เห็นนี่ โอ้ย นี่อีก นี่อีก อยู่ใกล้ๆ กันพี่น้อง ตัด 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 มื้อนี้แดด มื้อนี้วันเสาร์ ย่างต่อพี่น้อง ย่างต่อ ย่างต่อ พ้ออีกแล้วพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ นี่ ยายเหยียบเห็ดพี่น้อง มุ่นอุ้ยปุ้ยนี่ เบิ่ง ดอกนี่เอาไว้นี่ บ่เป็นหยัง เดียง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  ห่วย ย่างต่อพี่น้อง พ้อเห็ดมันปูพี่น้อง เอา เอา นี่ ปาดเบิ่ง บุ้ย งามขนาดพี่น้อง สวยสวย พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วจ้าเพิ่น อุ้ย สวยสวย เปียงพี่น้อง พวกขาวอากลากอยู่ เบี้ยเสียเพิ่น กลับบ้านพี่น้อง ได้พบ เปิดพี่น้องเบิ่ง โอ้ โอ้ย นี่อีกเบิ่ง เพิ่นลักออกย้ายก็ไป แต่พางดิสโกเทก เบิ่ง เอาได้บ่ เอาบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ปกไว้ เอาสองดอก ปาดพี่น้อง นั่น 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 สิพาไปเบิ่ง เห็นบ่ เห็ดคุมมุมคุมมุมอยู่ กล้องสักบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ตัดขาให้เบิ่ง พี่น้องว่าคือสั้นแท้ อันใดยายบ่ได้อันสั่งลาพี่น้อง คลิปใดบ่ได้สั่งลา เพิ่นถืกมือยายเพิ่นปิดไปเองเด้อพี่น้อง วิดีโอ ปาดพี่น้องเบิ่ง พระสังกัจจายน์ พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่ได้ตัดขากล้องสักขาบ่ได้พี่น้อง ดอกนี้จนเน่าพี่น้อง เอาเพิ่นไว้นี้ บ่เป็นหยัง ให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไป รอฝน ฝนตกมาอีกบัดนี้ โอ้ยพี่น้อง เข้ามาพ้อสองดอกใหญ่เลยเนาะ ก็ตื่นเต้นอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เริ่มหลายๆ แล้ว อันนี้เช้าหนึ่งเด้อพี่น้อง เช้าหนึ่งสิเป็นสองคลิปได้ซ้ำนี่ล่ะ ไปสองป่า ฝนตกมาบัดนี้ โอ้ย เตรียมโตแอวลั่นปัดโลด คือสิโคบคักเนาะพี่น้อง เพิ่นก็แห้งอยู่ เพิ่นก็ฮ้องก็ออกแหมพี่น้อง ย่างไปก็เหยียบปูปาปูปาอยู่ก็ <laughs> ก็เลยก็บ่อยากเข้านำ ทั้งอยากเข้าทั้งบ่อยากเข้าพี่น้อง อันฝนตกมาอีกเกินวันอาทิตย์นี่ล่ะ มื้อนี้วันเสาร์เนาะ เห็นบ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ถ่าอยู่หนทาง นอนติ <laughs> ทำอะไร
สบายดีไหม
มาเข้าป่าหม่องนี้อีกพี่น้อง มีหยังอีกบ่ โอ้ย อีกแล้วพี่น้อง ถ้าคลิปใด เพิ่นผู้คนใหม่เพิ่นสิบ่รู้เนาะ คลิปใดบ่ได้สั่งลา อันมันถืกมันโดนมือยายปิดไปเองเด้อพี่น้อง บอกอีกเกิน อันนี้ให้ว่าภาคเช้าเด้อพี่น้อง ยามเช้า ไปส่องทุกป่าที่ยายเคยไป นั่นรถพ่อใหญ่พี่น้อง ยายก็สิขอลาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เห็ดก็ไปอันหลายหม่องหลายป่าก็ย่างไปเบิ่งอันซุหม่องอยู่ เพิ่นก็เฮาก็เริ่มบอกเนาะจ้ะ ได้แต่ละหม่อง หม่องแต่ละสองสามดอก เพิ่นบ่ทันได้โผล่ปานใด อันนี้รอบเช้า นี่รอบเช้า พ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าเห็ดออกหลายๆ ยายก็สิอัน สมมุติเนาะ ถ้าเพิ่นออกหลายยายก็สิเฮ็ดคลิปยาวกว่านี้จ้า หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณเด้อพี่น้อง หวัดดีค่ะ